บรูซ วิลลิส ดาราฮอลลีวูดชื่อดัง เตรียมยุติอาชีพนักแสดงแล้ว หลังจากได้รับการวินิจฉัยว่ากำลังป่วยภาวะเสียการสื่อความ ซึ่งกระทบต่อความสามารถในการพูดและเขียนของเขา สำนักข่าว BBC รายงานว่า ครอบครัวของบรูซ วิลลิส นักแสดงรุ่นใหญ่ของฮอลลีวูดวัย 67 ปี ซึ่งรวมถึงนางเอมมา เฮมมิง วิลลิส ภรรยา และเดมี่ มัวร์ อดีตภรรยา ออกแถลงการณ์ร่วมผ่านอินสตาแกรมในวันพุธที่ 30 มีนาคม 2565 เปิดเผยเรื่องที่บรูซ วิลลิสกำลังป่วยเป็นโรค aphasia หรือภาวะเสียการสื่อความ และเรื่องที่เขาจะเลิกอาชีพนักแสดง แถลงการระบุด้วยการพิจารณาอย่างมากมาย บรูซกำลังจะก้าวออกมาจากอาชีพที่มีความหมายกับเขามากๆ นี่เป็นช่วงเวลาที่ท้าทายสำหรับครอบครัวของเราจริงๆ และเราขอบคุณอย่างยิ่งในความรัก ความเห็นใจ และการสนับสนุนของพวกคุณจนถึงตอนนี้ บรูซ วิลลิส เริ่มต้นอาชีพนักแสดงในช่วงต้นทศวรรษที่ 1980 แต่ยังไม่เป็นที่รู้จัก กระทั่ง 10 ปีให้หลังจากการรับบทเป็นไซบิล เชพเพิร์สในซีรีส์ Moonlighting ของช่อง ABC TV และโด่งดังสุดขีดจากบทบาทจอห์น แมคเคนในภาพยนตร์เรื่อง Die Hard ภาคแรกในปีค.ศ. 1988 บรูซ วิลลิส เคยได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำ 5 ครั้ง โดยชนะ 1 ครั้งจากบทบาทในซีรีส์ Moonlighting และคว้ารางวัล Emmy Award 2 ครั้ง จากการได้รับเสนอชื่อ 3 ครั้ง ภาวะสูญเสียการสื่อความมักมีสาเหตุจากความเสียหายในสมองซีกซ้าย ทำให้นึกภาษาหรือคำพูดได้ลำบาก กระทบต่อการอ่าน ฟัง พูด พิมพ์ หรือเขียนของผู้ป่วย โดยอาการที่พบได้บ่อยที่สุดคือ ปัญหาทางการพูด รวมถึงการผสมคำไม่ถูกต้อง